To the limit.
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดต Survive the Night เวอร์ชัน 3.7.5 นะครับ ซึ่งของทั้งหมดในอัปเดตเวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะมีดังนี้เลยนะครับ เมื่อท่านผู้ชมพร้อมกันแล้ว งั้นเราไปฟังอัปเดตนี้กันเลย มาที่อัปเดตแรกครับ มีสกินเกียร์มาใหม่ถึง 4 สกินด้วยกันนะครับ ก็จะมี Plastic Brick Merce Cup Race Night Fallen Cat Juice แล้วก็อันสุดท้ายครับ Pirate Cup Race ซึ่งอันสุดท้ายเนี่ยจะมีความพิเศษกว่าอันอื่นครับ นั่นก็คือมันเป็น game pass นะครับ คือถ้าเกิดใครอยากได้ดาบอันนี้มาครอบครองแล้วเนี่ย คือท่านต้องไปซื้อ game pass ที่มีชื่อว่า Pirate Pack นะครับ ถึงท่านจะได้สกินดาบตัวนี้มาครอบครองนะครับ คือถ้าเกิดใครที่แบบมี game pass อยู่แล้วเนี่ย มันน่าจะมีมาให้เลยมั้ง อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันอ่ะ เพราะว่าส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้ซื้อ game pass นี้ด้วย ผมก็เลยไม่ค่อยรู้อะไร อัปเดตต่อมาครับ มีสกิน Slasher มา 2 สกินด้วยกันนะครับ ก็จะมี Tech Max แล้วก็ Buzzsaw นะครับ อัปเดตต่อมาครับ ได้มีการเพิ่ม perk มาใหม่ถึง 1 perk ด้วยกันนะครับ ก็คือ Defense Matrix นะครับ เป็น perk ที่ใช้คู่กับ Merc Cutlass นะครับ อัปเดตต่อมาครับ ได้มีการเพิ่ม Taunt มาใหม่ถึง 1 Taunt นะครับ นั่นก็คือ Dog นะครับ อัปเดตต่อมาครับ ได้มีการเพิ่มโคมไฟมาใหม่ถึง 1 โคมไฟนะครับ นั่นก็คือ Secret Score นะครับ แล้วก็มาถึงอัปเดตของชิ้นสุดท้ายครับ นั่นก็คือได้มีการเพิ่มหลุมศพมาใหม่ถึง 1 หลุมศพด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Get on Kit นะครับ ซึ่งถ้าเกิดถ้าลองเอา Get on Kit ไปแปลใน Google แล้วเนี่ย มันจะแปลไทยมาแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาครับ เรามาดูภาพรวมของอัปเดตทั้งหมด แล้วก็อัปเดตเชงกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับของอัปเดตเวอร์ชัน 3.7.5 นะครับ หากผมพูดผิดพลาดตรงไหนและข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายครับ